เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ ที่ได้เล่าให้คุณมายฟังตอนไปทำงานเป็นพี่เลี้ยงที่ต่างจังหวัด จนได้พบเจอกับเรื่องหลอนๆ คุณมายโทรมาเล่าที่รายการ The Ghost Radio ออกอากาศเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกหก เรานำมาถ่ายทอดในอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้รับฟังนะคะ และแน่นอนค่ะ เราจะแปะลิงก์ต้นฉบับไว้ที่ description หากเพื่อนๆคนใดต้องการที่จะรับฟังสามารถไปรับฟังได้ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เจงล็อต เหตุการณ์เกิดขึ้นกับพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่ยุ พี่ยุแกเป็นคนพัทลุง ครอบครัวพี่ยุทำธุรกิจเกี่ยวกับยางพารา ถือว่าฐานะดีประมาณหนึ่ง แต่ว่าในช่วงปี สองห้าสี่ศูนย์ ตอนนั้นมันเกิดวิกฤตของเศรษฐกิจค่ะ ที่เรียกว่ายุคฟองสบู่แตก ช่วงนั้นครอบครัวพี่ยุก็เป็นหนึ่งในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ ตอนนั้นพี่ยุอายุได้ ยี่สิบสาม ปีแกเลยตัดสินใจเข้ามากทมเพื่อหางานทำ ช่วงนั้นการทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากมากๆ พี่ยุแกใช้เวลาเกือบเป็นเดือนๆเลยกว่าจะหางานได้ พี่ยุบอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าโชคชะตา หรือว่าอะไรดลใจ แกบังเอิญไปเจอกับพี่ท่านหนึ่ง เป็นคนใต้เหมือนกัน พี่คนนี้ก็แนะนำให้พี่ยุไปเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ให้ครอบครัวชาวต่างชาติที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง ทางที่ติดกับทะเล ตอนนั้นพี่ยุแกพอมีพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษได้ แกก็เลยทิ้งใบสมัครเอาไว้ ปรากฏว่าไม่นาน ทางนายหน้าก็ติดต่อพี่ยุมา เพราะเห็นว่าคุณสมบัติที่พี่ยุลงไว้ มันตรงกับความต้องการของนายจ้างพอดี แล้วก็ค่าตอบแทนของนายจ้างที่ให้ค่อนข้างสูงพอสมควรเลย พี่ยุเลยตกลงรับงานค่ะ พอไปถึงก็พบว่าครอบครัวนายจ้างเนี่ย เป็นครอบครัวชาวอินโดนีเซีย สมาชิกในบ้านมีด้วยกันสามคน มีพ่อ มีแม่ แล้วก็ลูกหนึ่งคน ในที่นี้จะขอแทนชื่อครอบครัวนี้ว่า นายผู้หญิง นายผู้ชาย แล้วก็น้องอมิชานะคะ ส่วนน้องอมิชาเนี่ย จะขอเรียกสั้นๆว่าน้องชาค่ะ น้องชาเป็นเด็กผู้หญิง อายุประมาณสามขวบ หน้าตาน่ารักเลย น้องจะมีลักษณะบางอย่างก็คือ น้องชาเป็นเด็กขี้กลัว แล้วติดคุณแม่มากๆโดยลักษณะงานที่พี่ยุได้ จะเป็นแบบไปเช้าเย็นกลับ ไม่ได้อยู่ค้างที่บ้านนายจ้างนะคะ ซึ่งจะดูแลแค่น้องชายอย่างเดียว ลักษณะบ้านของครอบครัวนี้ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ติดทะเล ชั้นล่างจะเป็นโซนห้องนั่งเล่น ห้องครัว แล้วก็ห้องพี่เลี้ยง ส่วนตรงกลางของบ้านจะเป็นบันไดวนเพื่อขึ้นไปชั้นสอง ด้านขวามือจะเป็นห้องนอนใหญ่ แล้วถ้ามองไปสุดทางเดิน ก็จะเป็นห้องเล็กๆหนึ่งห้อง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไร พี่ยุแกก็ทำงานปกติค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งทางนายผู้หญิงโทรมาบอกพี่ยุว่า ให้ช่วยอยู่เลี้ยงน้องจนกว่าเขาจะกลับ เพราะว่านายผู้หญิงเขาติดธุระ อาจจะกลับไม่ทันพี่เลี้ยงเลิกงาน พี่ยุก็รับคำเพราะว่าไม่ได้มีธุระอะไรอยู่แล้วแถมได้เงินเพิ่มด้วย แล้ววันนั้นกิจวัตรก็ดำเนินไปเป็นปกติ จนกระทั่งหัวค่ำพี่ยุแกสังเกตเห็นได้ว่า น้องชาเนี่ย เริ่มงอแงแบบเห็นได้ชัดด้วยความที่พี่ยุกลัวว่าน้องจะหิว ก็เลยอุ้มน้องไปที่ห้องนั่งเล่นและพี่ยุก็เข้าไปที่ห้องครัวเพื่อจะชงนมมาให้น้อง ระหว่างที่พี่ยุกำลังชงนมอยู่จู่ๆน้องชาก็หวีดร้องขึ้นมาร้องแบบกรี๊ดเลยพี่ยุแกก็ตกใจ ทิ้งทุกอย่างทิ้งขวดนมแล้วก็วิ่งไปห้องนั่งเล่นปรากฏว่าน้องชาหายไปค่ะท่านผู้ฟัง คือตอนนั้นแกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าทำลูกเขาหายพี่ยุแกก็วิ่งตามหาน้องรอบบ้านเลย คิดสภาพนะคะเด็กสามขวบปกติจะวิ่งไปทางไหนไม่ได้ไกลอยู่แล้วแต่ตอนนั้นพี่ยุแกก็หาทั่วบ้าน หาไม่เจอหาจนมาหยุดอยู่ที่กลางบ้าน จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะขึ้นดังฮิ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  อยู่บนชั้นสองพอได้ยินดังนั้นแหละแกรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนเลย พอขึ้นไปเสียงเด็กมันไปได้ยินอยู่ที่ห้องนอนใหญ่ แกก็เปิดห้องนอนเข้าไปสิ่งที่แกเห็นคือ น้องชาเนี่ยนั่งเล่นตุ๊กตาอยู่บนเตียงหัวเราะชอบใจแล้วก็เอานิ้วอะ จิ้ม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 ไปที่ตุ๊กตา ตอนนั้นพี่ยูแกก็โล่งใจเพราะว่าเจอน้องแล้วแล้วสักพักก็มาแปลกใจอีกเพราะว่าน้องอายุแค่สามขวบเองทำไมถึงขึ้นมาชั้นสองได้ แถมเร็วด้วยนะเวลาแค่แป๊บเดียวเองขึ้นมาได้ยังไง จังหวะที่แกกำลังคิดอยู่สายตาของพี่ยุก็สังเกตไปเห็นมือของน้องชา ในมือของน้องเนี่ย มันมีตุ๊กตาที่ลักษณะแปลกๆ คือตุ๊กตาตัวนี้มันไม่เหมือนกับตุ๊กตาเด็กเล่นทั่วไปค่ะ ลักษณะเหมือนซากคน ตัวเล็กๆแห้งๆ ผิวดำๆขนาดเท่ากับตุ๊กตาบาร์บี้ แล้วที่ตุ๊กตาตัวนี้มีเส้นผมที่ดำยาวซึ่งแกลองจับผมของตุ๊กตาดูแล้วอ่ะ มันเหมือนกับเอาเส้นผมของคนจริงๆมาใส่เลย แล้วมีเล็บมือเล็บเท้าด้วย แถมตุ๊กตาก็มีฟันแหลมๆยื่นออกมาจากปากซึ่งดูแล้วไม่น่าจะเป็นของเล่นเด็กได้ แต่ตอนนั้นพี่ยุก็ไม่อยากจะสนใจอะไรกะว่าจะอุ้มน้องลงไปชั้นล่าง จู่ๆน้องชายก็ลองกรีดขึ้นมาอีกปรากฏว่าบริเวณนิ้วของน้องอ่ะมันมีเลือดออกมาและเป็นจังหวะเดียวกับที่โทรศัพท์บ้านดังขึ้นมาพอดี ตอนนั้นพี่ยุก็เลยรีบอุ้มน้องลงมารับโทรศัพท์ข้างล่าง ปลายสายก็คือนายผู้หญิงโทรศัพท์เข้ามาค่ะ ตอนนั้นนายผู้หญิงได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องถึงร้องไห้ พี่ยุก็กระอักกระอ่วน บอกไปว่าน้องเลือดออก สักพักหนึ่ง นายผู้หญิงก็กลับมาถึงบ้าน พี่ยุเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้นายผู้หญิงฟัง พร้อมกับหยิบตุ๊กตาที่ว่ายื่นให้นายผู้หญิงดู พอนายผู้หญิงเห็นตุ๊กตาที่ว่าเท่านั้นแหละ แกก็โวยวายขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมกับพูดคำว่า ดอทเทโรมาตัน แล้วก็หันไปตวาดใส่นายผู้ชาย เหมือนจะทะเลาะกันสองคน ตอนนั้นพี่ยุไม่รู้ว่าเขาทะเลาะหรือว่าเถียงอะไรกัน เพราะว่ามันเป็นภาษาของบ้านเขา พอเห็นทั้งสองคนทะเลาะกัน แกก็ไม่กล้าถาม เหตุการณ์มันก็ผ่านไปค่ะ พี่ยุแกก็ยังเจอกับอะไรแปลกๆภายในบ้าน มีครั้งหนึ่งแกทำความสะอาดบ้านอยู่ รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมองแกจากมุมไกลๆ แล้วก็เหมือนเห็นเงาดำๆยืนมองแกจากมุมห้อง พอแกหันไปดูก็ไม่เจออะไร หรือตอนที่ทำงานอยู่ในครัว แกจะรู้สึกว่าได้ยินเหมือนเสียงบทสวดดังลอยมาจากไกลๆ แกก็สงสัยเพราะว่าในบ้านเนี่ยมีอยู่สองคนก็คือพี่ยุกับน้องชา มันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาหกเดือนเลยค่ะ จนแกเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหว วันหนึ่งแกเลยตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนสนิท บอกว่าแกน่าจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เพื่อนแกก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวเข้าไปหา พอวันที่เพื่อนจะแวะเข้ามาหา วันนั้นเป็นวันที่ทางบ้านไม่มีใครอยู่ ประโยคแรกที่เพื่อนถามพี่ยุเลยก็คือ อ้าว ไหนมึงบอกเจ้านายไม่อยู่ไง พี่ยุก็บอกว่า ไม่อยู่ เนี่ย ไม่มีใครอยู่เลย แต่เพื่อนยังบอกอีกว่า แล้วผู้หญิงผมยาวๆที่นั่งอยู่ชั้นบนน่ะ เป็นใคร แกก็รีบหันไปมองตามที่เพื่อนบอก แต่ก็ไม่เจอใครนะ พี่ยุหันกลับมาทางเพื่อน เห็นว่าเพื่อนเนี่ยก้มหน้ายิ้ม ก็เลยคิดว่าเพื่อนแกล้ง เลยจับมือเพื่อนแล้วก็พาเข้าบ้าน จังหวะที่เปิดประตูเข้าบ้านอ่ะ มันได้กลิ่นเหมือนกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งทั่วบ้านเต็มไปหมด แล้วเพื่อนก็พูดกับพี่ยุว่า ที่บ้านอ่ะ มันมีตัวอะไรตายปะวะ พี่ยุก็บอกว่า ไม่นะ กูไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เพื่อนก็ตอบว่า กูได้กลิ่นนะ มันเป็นกลิ่นตุๆว่ะ กลิ่นขยะหรือเปล่าวะ พี่ยุรีบตัดบทว่า เออเออ เดี๋ยวเข้าไปนั่งรอข้างในก่อน แล้วพี่ยุก็พาเพื่อนไปนั่งที่ห้องรับแขก แล้วพี่ยุก็เดินเข้าไปที่ห้องครัว เพื่อที่จะไปหาอะไรมาให้เพื่อนกิน ระหว่างที่พี่ยุอยู่ที่ห้องครัว สักพักได้ยินเสียงเพื่อนโวยวายอะไรก็ไม่รู้ พี่ยุรีบออกมาดู เห็นว่าเพื่อนเนี่ยวิ่งออกนอกบ้านไปแล้ว ซึ่งแกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยโทรศัพท์กลับไปหาเพื่อน เพื่อนบอกว่า ก็นายผู้หญิงมึงนะสิ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆวิ่งแก้ผ้าเอามีดมาจะฟันกูเนี่ย พี่ยุบอกว่า บ้าเหรอ บ้านไม่มีใครอยู่ นายผู้หญิงก็ไม่อยู่บ้าน เพื่อนแกก็ยืนยันนะคะ ว่าเห็นจริงๆ เห็นนายผู้หญิงจริงๆ ผมยาว แก้ผ้า วิ่งลงมาจากข้างบน พอพี่ยุแกได้ฟังแกก็กลัวมาก แต่ก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้กับใคร จนเหตุการณ์สุดท้ายที่ทำให้แกตัดสินใจว่าแกอยู่บ้านนี้ไม่ไหวแล้วแหละ ก็คือวันนั้นนายผู้หญิงของบ้านไม่อยู่ จะอยู่แต่นายผู้ชาย ตามปกตินิสัยของนายผู้ชายเนี่ย เขาไม่ค่อยจะออกมาเล่นกับน้องชาสักเท่าไหร่ เหมือนกับเขาจะมีมาดนักธุรกิจที่ขรึมๆแล้วก็ดูเคร่งเครียดสักหน่อย แต่วันนี้อยู่ดีๆ นายผู้ชายก็เข้ามาหาน้องชา อุ้มน้องชาขึ้นไปข้างบน ตอนนั้นพี่ยูแกก็งงค่ะ เพราะว่าแกอยู่ที่นี่มาตั้งหกเดือน ไม่เคยเห็นพ่อมาอุ้มน้องเลย สักพักหนึ่ง พี่ยุได้ยินเสียงน้องชาร้องดังวีดวีดวีดแล้วก็กรีดอยู่ข้างบน แกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น แกเลยรีบวิ่งขึ้นไปดู ปรากฏว่าน้องชาเนี่ยเลือดออกเต็มมือเลย พี่ยุก็เลยรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วแกก็สังเกตเห็นว่านายผู้ชายเนี่ย ยืนมองน้องที่เลือดมือออกมืออยู่เฉยๆ มองแบบไม่ทำอะไรเลย พี่ยุเลยตัดสินใจวิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็โทรตามนายผู้หญิงให้กลับมา พอนายผู้หญิงกลับมาก็เข้าไปคุยกับสามี ทางสามีบอกว่าน้องอ่ะบาดเจ็บก็คือเอามือไปโดนมีด เหมือนกับแกกำลังโกหก แต่ทางนายผู้หญิงแกก็รู้นะคะว่าสามีแกโกหก สักพักทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน ตอนนั้นพี่ยุก็ไม่ไหวค่ะ รู้สึกว่าบ้านนี้มันแปลกๆไปหมด แกเลยเลือกที่จะคุยกับนายผู้หญิงตรงๆว่า ตัวเขาเองอ่ะจะไม่ขอทำงานต่อแล้วนะ ขออยู่เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย พอนายผู้หญิงแกได้ฟังแกก็ร้องไห้โฮเลย แล้วพูดว่าก่อนที่จะออกอ่ะ ฉันอยากระบายจังเลย เพราะฉันคุยกับใครไม่ได้ ด้วยสถานะทางสังคม นายผู้หญิงก็เลยเล่าให้พี่ยุฟังว่า คือนายผู้ชายอ่ะ เขาเป็นนักธุรกิจใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ เขาเป็นคนอินโดนีเซียที่มีความเชื่อทางเรื่องไสยศาสตร์มากๆ แล้วตุ๊กตาที่พี่ยุเห็นน่ะ มันเป็นเครื่องรางทางไสยศาสตร์อย่างหนึ่ง ชื่อว่าเจงล็อต คล้ายๆกับกุมารทองบ้านเรา แล้วความที่ครอบครัวเนี่ย มันจะต้องมีการบูชาด้วยเลือด โดยเฉพาะถ้าเจ้าของขออะไรเราได้ แล้วถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆ ก็ต้องหาของที่มาบูชาเป็นของที่สำคัญมากๆ ตอนนั้นพี่ยุก็ยังไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมน้องชาถึงเลือดออก นายผู้หญิงก็เลยเฉลยว่า น้องเลือดออก ก็คือนายผู้ชายต้องการที่จะใช้เลือดน้องในการบูชา พี่ยุได้ฟังก็ตกใจเลยค่ะ นายผู้หญิงเสริมต่อว่า ก็คือเขามีความเชื่อกันว่า ยิ่งบูชาของบริสุทธิ์มากแค่ไหน สิ่งของที่ขอไปจะได้มามากกว่านั้นยิ่งเท่าทวีคูณ แล้วครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่นายผู้ชายทำแบบนี้ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตอนแรกที่พี่ยุเจอน้อง น้องถึงมีอาการผวา ไม่ให้ใครเข้าหาเลย คือจะเข้าหาแต่แม่ไม่เข้าหาพ่อ พี่ยุก็เลยถามนายผู้หญิงไปว่า แล้วนายจะทำยังไงต่อ นายผู้หญิงก็ตอบว่าทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสถานะทางสังคม แล้วก็มันเป็นความเชื่อทางบ้านเขาด้วย ตัวพี่ยุเองก็คงช่วยอะไรไม่ได้ ตอนนั้นพี่ยุแกกลัวไปหมด กลัวถ้าวันหนึ่ง คนที่ถูกบูชาเป็นพี่ยุเองล่ะ แกจะทำยังไง แกเลยตัดสินใจรีบลาออกมา แล้วเรื่องก็จบลงเท่านั้น